แปลประโยคเก่งแปลโดยพยัญชนะ หนังสือธรรมบทภาคที่สามเรื่องแห่งเศรษฐีชื่อว่าโกสิยะผู้มีความตระหนี่ หน้าสามสิบสอง นับลงบรรทัดที่สามตั้งแต่สาสาทูติปฏิสุนิตวาคเหตัพพังเป็นต้นไป สาภริยาอันว่าภรยานั้น ปฏิสุนิตวาฟังตอบแล้วอิติว่า สาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ ปุคลังยังบุคคลคาหาเปตวาให้ถือเอาแล้วคเหตพังวัตถุง ซึ่งวัตถุอันอันบุคคลพึงถือเอา อารุยหะขึ้นแล้วปาสาทางสู่ปราสาท วิสัชเชตวาไล่แล้ว ทาสิโยซึ่งนางทาสีทั้งหลาย ปุคลังยังบุคคลปโกสาเปสิให้เรียกแล้วเศรษฐิงซึ่งเศรษฐี โสเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั้น ปิทหันโตปิดอยู่ ทวารานิซึ่งประตูทั้งหลาย ปัฏฐายะจำเดิมอาทิโตแต่ต้น ทัตวาให้แล้ว สูจิคติกานิซึ่งกลอนและลิ่มทั้งหลายสัพพทวาเรสุที่ประตูทั้งปวงทั้งหลาย อภิรุหิตวาขึ้นแล้วตะลังสู่พื้นสตมังที่เจ็ดปิทหิตวาปิดแล้วทวารังซึ่งประตู นิสีทินั่งแล้วฐาเนนะที่ตถาปิแม้นั้นภริยาปิแม้อันว่าภรยา อัสสเศรษฐิโนของเศรษฐีนั้นอคิงยังไฟชาเลตวาให้โพลงแล้ว อุทเนบนเตาอาโรเปตวายกขึ้นแล้วกับปันลังซึ่งกระเบื้อง อารพิเริ่มแล้วปัจจิตุงเพื่ออันทอดปูเวซึ่งขนมทั้งหลายอัฏฐาครั้งนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดาอามันเตเสตรัสเรียกมาแล้วมหาโมคคัลลานะเถรังซึ่งพระเถระชื่อว่ามหาโมคคัลลานะ ปาโตแต่เช้าวะเทียว อาหะตรัสแล้วอิติว่าโมคคัลลานะดูก่อนโมคคัลลานะมัจฉริเศรษฐีอันว่าเศรษฐีผู้มีความตระหนี่สักการะนิคเมในนิคมชื่อว่าสักการะอวิทูเรอันไม่ไกล ราชคหัสสะแห่งเมืองชื่อว่าราชคฤห์เอโสนั่นจินเตตวาคิดแล้วอิติว่าอหังอันว่าเราขาทิสามิจะเคี้ยวกิน กับปันละปูเวซึ่งขนมเบื้องทั้งหลายอิติดังนี้ภริยังยังภรยาปาจาเปติให้ทอดอยู่ กับปันละปูเวซึ่งขนมเบื้องทั้งหลาย ปาสาเทในปราสาทสัตมภูมิเกอันประกอบแล้วด้วยชั้นเจ็ดทัศนพเยนะเพราะความกลัวแต่อันเห็น อันเยสังชนานังแห่งชนทั้งหลายเหล่าอื่น ตวังอันว่าเธอคันตวาไปแล้วตัถฐาเนในที่นั้นทเมตวาฝึกแล้วเศรษฐิงซึ่งเศรษฐีกัตวากระทำแล้วนิพพิเสวนังให้เป็นผู้มีอันเสพผิดออกแล้วชายปฏิเกยังเมียและผัวอุโภปิแม้ทั้งสองคหาเปตวาให้ถือเอาแล้วปูเวซึ่งขนมทั้งหลายจะด้วย ขีรสปิมัทุผานิตานิ ขีรสปิมัทุผานิตานิ ซึ่งน้ำนมและเนยใสและน้ำผึ้งและน้ำอ้อยทั้งหลายจะด้วย อาเนหิจงนำมาเชตวนังสู่พระเชตวัน พระเลนะด้วยกำลังอัตโนของตนอัชชะในวันนี้อหังอันว่าเรานิสีทิสามิจากนั่งวิหาเรในวิหารเอวะนั่นเทียวสัตทิงกับภิกขุสเตหิด้วยร้อยแห่งภิกษุทั้งหลายปัญจห้าอหังอันว่าเรากริสามิจักกระทำภัตตกิจจังซึ่งกิจด้วยภัตปูเวหิด้วยขนมทั้งหลายเอวะนั่นเทียวอิติดังนี้เทโรปิแม้อันว่าพระเถระสัมปติชิตวารับพร้อมแล้ววจนังซึ่งพระดำรัสสัตถุของพระศาสดาอิติว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้คันตวาไปแล้วนิคมังสู่นิคมตังนั้นอิทธิพเลนะด้วยกำลังแห่งฤทธิ์ตาวะในขณะนั้นเอวะนั่นเทียว สุนิวัตโถผู้นุ่งดีแล้วสุปารุตโตผู้ห่มดีแล้วอัฏฐาสิได้ยืนอยู่แล้วสีหปัญชรัทวาเรณประตูแห่งสีหบัญชรปราสาทัสสะแห่งปราสาทตัสสะนั้นอากาเสเอวะมณิรูปกังวิยะวิยราวกะมณิรูปกังอันว่ารูปแห่งแก้วมณีอากาเสในอากาศเอวะนั่นเทียวอากาเสเอวะมณิรูปกังวิยะราวกะอันว่ารูปแห่งแก้วมณีในอากาศนั่นเทียว หัตถยมังสังอันว่าเนื้อแห่งหัวใจมหาเศรษฐิโนของมหาเศรษฐีกัมปิหวั่นไหวแล้วทิสวาเพราะเห็นเถรังซึ่งพระเถระวะเทียวโสเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั้นจินเตตวาคิดแล้วอิติว่าอหังอันว่าเราอาคโตเป็นผู้มาแล้วฐานังสู่ที่อิมังนี้พเยนะเพราะความกลัวชนานางต่อชนทั้งหลายเอวรูปานางผู้มีอย่างนี้เป็นรูปเอวะนั่นเทียวอัมหิย่อมเป็นจากก็อายังสมโนอันว่าสมณะนี้อาคันตวามาแล้วทิโตยืนอยู่แล้ว วาตปานัทวาเรที่ประตูแห่งหน้าต่างอิติดังนี้ อปัสสันโตไม่เห็นอยู่คเหตภัคขหานังซึ่งวัตถุเป็นเครื่องถืออันตนพึงถือเอา โรเสนโตโกรธอยู่ตตะตตายันโตประพฤติตตะตตะอยู่อคิมหิปคิตะโลนัสสคราวิยะราวกะอันว่าก้อนแห่งเกลืออันบุคคลใส่แล้วทั้งหลายในไฟ อาหากล่าวแล้วเอวังอย่างนี้อิติว่าสมณะแน่สมณะตวังอันว่าท่าน ทัตวายืนแล้วอากาเสในอากาศลพิสสิจักได้กิ่งซึ่งอะไร ตวังอันว่าท่านทัสเสตวาจังกมันโตปิแม้จงกรมแสดงอยู่ปะทังซึ่งรอยเท้าอากาเสในอากาศอปเทอันไม่มีรอยเท้านรพิสสิจักไม่ได้เอวะนั่นเทียวอิติดังนี้เถโรอันว่าพระเถระจังกมิจงกรมแล้วอปราปรังไปไปมามาฐาเนในที่ตัสมิงนั้นเอวะนั่นเทียว เศรษฐีอันว่าเศรษฐีอาหากล่าวแล้วอิติว่า ตวังอันว่าท่านจังกมันโตจงกรมอยู่และพิสสิจักได้กิ่งซึ่งอะไร ตวังอันว่าท่านนิสีทันโตปิแม้นั่งอยู่ปัลลังเกนะโดยบัลลังก์ อากาเสในอากาศนรพิสสิจักไม่ได้เอวะนั่นเทียวอิติดังนี้ เถโรอันว่าพระเถระอาภุชิตวานิสีทินั่งคูเข้าแล้วปัลลังกังซึ่งบัลลังก์อาภุชิตวานิสีทินั่งคูเข้าแล้วปัลลังกังซึ่งบัลลังก์